ท่านผู้ชมครับเราจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกับลาวนะครับ ซึ่งได้เกิดกรณีพิพาท อย่างที่เราได้ทราบข่าวกันมาโดยตลอดที่บ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีการประนีประนอมเกิดขึ้น แม้ว่าจะมีการเพียรพยายามในการแก้ไขด้วยยุทธวิธีทางการทูตก็ตาม สำหรับเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของไทยทีวีสีช่องสามซึ่งได้เดินทางไปที่นั่นได้รายงาน จากสถานที่เกิดเหตุครับ
พื้นที่บริเวณบ้านร่มเกล้าเป็นพื้นที่เขตชายแดนไทยลาวบริเวณรอยต่อจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเลย เป็นหมู่บ้านที่มีชาวเขาเผ่าม้งรวมทั้งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และมวลชนที่เข้ามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยอาศัยอยู่ประมาณเกือบเจ็ดร้อยคน ในรูปของหมู่บ้านป้องกันตนเองตามแนวชายแดน โดยมีที่ตั้งห่างจากแนวชายแดนบริเวณแม่น้ำเหลืองงามประมาณสิบกิโลเมตร จากเหตุการณ์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมและหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา กองกำลังทหารจากฝั่งลาวได้ข้ามจากบ้านบ่อแตนเขตชัยบุรีลุกล้ำเข้ามาเผารถแทรกเตอร์ของบริษัททำไม้ และจับราษฎรไทยไปทั้งสิ้นเจ็ดคนซึ่งสามารถหลบหนีมาได้หนึ่งคนและถูกยิงเสียชีวิตขณะหลบหนีอีกหนึ่งคน โดยตั้งข้อหาว่าลุกล้ำเข้าไปทำกินในเขตลาว และเมื่อวันที่แปดสิงหาคมทหารลาวประมาณสองร้อยคนได้เข้ามาโจมตีหน่วยทหารพรานที่บ้านร่มเกล้าอย่างรุนแรงและรบติดพันนากันถึงสามชั่วโมง เมื่อมีการพิสูจน์แน่ชัดแล้วว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตย ทางกองทัพภาคที่สามจึงได้จัดกำลังเข้าทำการผลักดันทำให้เกิดมีการปะทะกันอย่างรุนแรงกับทหารลาวในบริเวณเนินหนึ่งสี่สองแปดและเนินหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ รวมทั้งการดำเนินการให้ทางฝ่ายลาวได้ทราบว่าเป็นการลุกล้ำดินแดนของไทย แต่ไม่ได้รับการตอบสนองแต่อย่างใด กลับมีการเสริมกำลังเข้ามาอีกเป็นจำนวนมาก ทางกองทัพภาคที่สามจึงได้ดำเนินการเข้ากวาดล้างตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็สามารถที่จะยึดพื้นที่ได้แล้วเป็นส่วนใหญ่
กำลังใจดีมาก คือ ผู้บัญชาทุกทุกคนตั้ง หน่วยเหนือมาก็จะมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ
ครับคิดว่า
ทั้งแม่ทัพเองก็มาบ่อยมาเป็นประจำ
ครับ
เพราะขวัญขวัญนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องขวัญ คือพร้อมที่จะปฏิบัติ ได้ต่อเนื่อง
สถานการณ์ช่วงนี้เราเราอยู่ในภาวะที่ดีขึ้นแล้วหรือยังครับผม
ก็ ยึดได้คืนมาเป็นบางส่วน
ตอนนี้ยังมีการยิงแล้วก็ยังเข้ามาบ่อยไหมครับ
เมื่อเมื่อวันที่เก้าเนี่ยยิงมามากนะทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวดทั้งคอทั้งปรส สำหรับปืนใหญ่ที่ พิสูจน์ทราบในขั้นต้นนี่ก็เป็นปืนหนึ่งร้อยสามสิบนี่แน่นอนนะ อีกปืนใหญ่ อีกอย่างนี่มันโตกว่าหนึ่งร้อยสามสิบนี่ จะพิสูจน์ทราบไม่ได้แน่นอน แต่รู้มันโตกว่านะก็คาดคาดคะเนว่าน่าจะเป็นปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
สำหรับชาวบ้านที่บริเวณบ้านร่มเกล้านั้น ปัจจุบันมีอยู่แต่เพียงผู้ชาย บ้านละคนสองคนเท่านั้น เพื่อเฝ้าบ้านและทรัพย์สิน ส่วนผู้หญิงเด็กและคนแก่ได้อพยพออกไปจากหมู่บ้าน ให้ปราศจากบริเวณการสู้รบ ซึ่งทางฝ่ายลาวได้ยิงปืนใหญ่และจรวดเข้ามาโดยตลอด
ปีสองเก้าก็คือเข้ามาตั้งแต่เดือนมกรา เดือนมกราวันที่หกเข้ามายิงชาวบ้านที่ไร่นี้
เข้ามาถึงในนี้
นะถึงไหนนี้ห่างจากที่นี่ไปในเราสักสี่โลครับ แล้วก็หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เงียบไป ก็เลยมี ต่อมาเดือนพฤษภาคมวันที่สามสิบเอ็ดก็เข้ามาอีกก็มายิงชาวบ้านตายผู้หญิงตายหนึ่งคนบาดเจ็บขาหักหนึ่งคน แล้วก็เข้ามายิงทหารพราน ที่ประจำบ้านที่นี่ที่เนินสูงนี่ ตายหนึ่งคนบาดเจ็บสามคน หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่มาตลกผมก็เลย เขียนเรื่องส่งรายงานให้ทางแม่ทัพภาคสาม
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีมข่าวของเราจึงได้เดินทางขึ้นไป เพื่อพบกับข้อเท็จจริงในบริเวณฐานที่มั่นฝ่ายไทย ซึ่งได้ใช้กองกำลังร่วมกันระหว่างกองพลทหารม้าที่หนึ่งตำรวจตระเวนชายแดนและกองกำลังทหารพราน ซึ่งปรากฏว่าทางฝ่ายเราได้เข้าทำการกดดันและขับไล่กองกำลังจากลาวแล้วทำให้มีการปะทะกันโดยตลอด และในขณะที่ทีมข่าวของเราไปถึงบริเวณนั้น ทางฝ่ายลาวได้เริ่มระดมยิงจรวดและปืนใหญ่ติดต่อกันเป็นเวลานาน ทำให้ฝั่งฝ่ายเราจำเป็นที่จะต้องตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่เข้าไปในบริเวณที่ตั้งฝ่ายลาวเพื่อ และสำหรับเหล่าทหารหาญที่ทำการสู้รบกันอยู่นั้น ถึงแม้จะมีการสูญเสียและบาดเจ็บตามที่เป็นข่าวไปแล้วนั้นเพียงใดก็ตาม เขาเหล่านั้นยังมีขวัญและกำลังใจที่ดีในการที่จะสู้รบ กับการลุกรานในครั้งนี้ต่อไป
ก็คงเป็นการฝากย้ำถึงแนวหลังว่าเราทหารหาญเหล่านี้ยังพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยไว้ อภิสิทธิ์จิตตรงและสมชายแสวงการรายงาน
ครับสำหรับเรื่องราวหรือความคืบหน้าต่อไปนั้นนะครับ เราไทยทีวีสีช่องสามก็จะได้รายงานให้ทราบเป็นระยะระยะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวกรณีทางชายแดนนะครับที่บ้านร่มเกล้าซึ่งไทยทีวีสีช่องสามก็ได้ส่งทีมข่าวของเราคือสมชายแสวงการ แล้วก็อภิสิทธิ์จิตตรงไปสังเกตการการสู้รบที่บ้านร่มเกล้าอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกซึ่งขณะนี้การสู้รบก็ยังคงมีอยู่และในวันนี้ ทีมข่าวของเราได้รายงานเข้ามาว่านะครับสถานการณ์การสู้รบที่ชายแดนบ้านร่มเกล้านั้นดีขึ้น ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบโดยสามารถแย่งชิงพื้นที่คืนมาได้เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขวัญและกำลังใจของทหารดีมากเนื่องจากทุกคนมีความรู้สึกว่าการสู้รบครั้งนี้นั้นเป็นมติของประชาชนทั้งชาติ ที่ให้ผลักดันผู้รุกรานอธิปไตยของเราออกไป และจากการที่ฝ่ายผู้รุกรานอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ และมีข่าวว่าฝ่ายผู้รุกราน ได้รับการเสริมกำลังจากกองทัพต่างชาตินั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้พลโทสิริทิวพันธ์แม่ทัพกองทัพภาคที่สามก็ได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
สำหรับจะพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นทหารใครนั้นเราคงคงไม่สามารถจะพิสูจน์ทราบได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็คิดว่าการดำเนินการของฝ่ายตรงข้ามของเรานั้นมีความเข้มแข็ง ที่เราไม่สามารถจะประมาทได้ เราก็ต้องเตรียมพร้อมกำลังของเราอย่างดีในการที่ต้องเผชิญกับการรุกราน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด แต่ผมขอยืนยันว่ากำลังของเราพร้อมและขวัญและกำลังใจและน้ำใจในการรุกรบมีความกล้าหาญและมีความเสียสละอย่างยิ่งครับ
ครับเออสำหรับมาตรการต่อไปหลังจากที่เราเริ่มดำเนินการทางการทูตแล้วนะฮะเออเราจะเริ่มดำเนินการต่อไปยังไงถ้าเกิดทางฝ่ายเขายังไม่หยุดยั้งในการรุกต่อไปครับ
ผมคิดว่าเราก็ ทำตามกติกาของเรานะครับว่าที่นี่เป็นผืนแผ่นดินเราถ้าหากว่าไม่มีใครยอมรับอธิปไตยเหนือแผ่นดินเราเราก็ต้องมีการผลักดัน ตาม ระดับความรุนแรงที่เขาดำเนินการซึ่งเราต้องใช้จากมาตรการระดับอ่อนไปหาแข็งครับซึ่งเรามีความประสงค์ที่ว่าเราจะไม่ทำให้การสู้รบในพื้นที่นี้ขยายเขตไปเกินกว่าเท่าที่จำเป็น
ครับเออสำหรับในช่วงนี้เนี่ยมีข่าวมาว่าเออทางของเราเองนะฮะมีการสูญเสียแล้วก็บาดเจ็บพอสมควรนะครับเออความข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงครับมีการสูญเสียและบาดเจ็บ อยู่ในเกณฑ์ที่พอสมควรนะครับแต่นี่เป็นการสู้รบกันเป็นการรบกันที่แย่งยึด พื้นที่ซึ่งจะต้องมีการประทะกันซึ่งหน้า ด้วยเลือดและด้วยเนื้อมีความจำเป็นที่จะต้องสูญเสียเราต้องยอมรับการสูญเสียนั้น
เออเราจะผลักไล่เขากลับไปจนถึงเออสุดเขตแดนแม่น้ำเหืองเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้อง
จนกว่าเขาจะถอยออกไป
ทุกๆตารางนิ้วที่เป็นพื้นที่ของเราเราต้องดำเนินการขับไล่ผู้รุกรานให้ออกไปจากพื้นที่ของเราให้หมด
จากการที่ไทยทีวีสีช่องสามได้ส่งผู้สื่อข่าวและช่างภาพคือสมชายแสวงการและอภิสิทธิ์จิตตรงนะครับ ไปรายงานสถานการณ์สู้รบที่บริเวณชายแดนบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกอย่างต่อเนื่องนั้น เมื่อวานนี้คณะกรรมาธิการการทหารของสภาผู้แทนราษฎรและสื่อมวลชนสาขาต่างๆได้เดินทางไปรับทราบข้อเท็จจริงแล้วก็ได้ไปเยี่ยมพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รายงานเข้ามาว่าสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะครับ ทางกองทัพภาคที่สามได้ผลักดันทหารลาวถอยร่นออกจากพื้นที่เขตแดนไทยแล้วก็สามารถยึดพื้นที่คืนได้แล้วประมาณร้อยละเจ็ดสิบ เมื่อคณะกรรมาธิการการทหารและสื่อมวลชนไปถึงแล้วพลโทสิริทิวพันธ์ได้ทำการสรุปชี้แจงถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นและจากนั้นก็ได้เดินทางไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บจากการสู้รบที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และจึงเดินทางต่อไปยังฐานที่มั่นของทหารไทยที่บ้านนาเจริญอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยซึ่งเป็นเขตติดต่อกับบ้านร่มเกล้า โดยพลตรีไพโรจน์จันทร์อุไรผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ได้มอบหมายให้พันโทชาญยุทธบุญยศริหัวหน้ายุทธการกองพลทหารม้าที่หนึ่งเป็นผู้ชี้แจงข้อเท็จจริง
เพราะในเขตของพื้นที่ของเรานะฮะพื้นที่ของไทยครับเราก็จะบัตรเฉพาะที่หมายที่เขามาวางกำลังอยู่นะฮะ ซึ่งกำหนดออกมาเหลือ ห้าหกที่หมายเนี่ยครับเราก็จะบัตรเฉพาะที่ที่หมายนี้ขณะนี้ก็กำลังปฏิบัติอยู่
<laughs> เป็นที่น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าในระหว่างที่คณะกรรมาธิการการทหารและสื่อมวลชนได้เข้าเยี่ยมพื้นที่นั้น ไม่ปรากฏว่าได้มีการยิงอาวุธหนักเช่นปืนใหญ่และจรวดเข้ามาในฝั่งไทยเลยซึ่งแตกต่างกับเมื่อวันที่เก้าและวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งในขณะนั้นทีมข่าวของไทยทีวีสีช่องสาม ได้ไปประจำอยู่ณฐานที่มั่นด้วย ซึ่งในสองวันนั้นได้มีการยิงอาวุธหนักเข้ามาถึงประมาณแปดสิบนัด แต่ถึงอย่างไรก็ตามทางด้านกองทัพภาคที่สามเห็นว่าแม้ฝ่ายลาวจะไม่ยิงเข้ามาแต่สถานการณ์ก็ยังไม่สามารถจะไว้วางใจได้ดังนั้นจึงไม่สามารถนำคณะกรรมาธิการการทหารและสื่อมวลชนไปยังฐานที่มั่นส่วนหน้า ได้แต่นำตัวแทนส่วนหนึ่งเข้าเยี่ยมพบปะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณบ้านร่มเกล้าเท่านั้นซึ่งชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงนั้นได้อพยพไปอาศัยอยู่ที่อื่นแล้วส่วนที่เหลืออยู่ก็เป็นผู้ชายนะครับซึ่งได้ขุดหลุมหลบภัยอาศัยอยู่ สำหรับทางด้านคณะกรรมาธิการการทหารของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งได้มีการประชุมกันในวันนี้นะครับหลังจากที่ได้เดินทางกลับมาจากการตรวจดูสถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าว ได้มีมติสนับสนุนให้กองทัพภาคที่สาม ขับไล่กองกำลังต่างชาติออกจากชายแดนไทยโดยเร็วที่สุด เนื่องจากว่าการตรวจสอบแผนที่ทั้งทางด้านฝ่ายไทยและฝ่ายลาวประกอบกับภาพถ่ายทางอากาศแล้วเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตชายแดนไทย และนอกจากนี้คณะกรรมาธิการการทหารยังได้มีข้อสังเกตไปยังกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ทางกรรมาธิการการทหารของสภาผู้แทนราษฎรได้ขอเสนอข้อสังเกตเพิ่มเติมสองประการคือประการที่หนึ่ง ขอให้กระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินการตอบโต้การรุกล้ำอธิปไตย ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นถ้าหากว่ามีการรุกล้ำอธิปไตยเข้ามาก็ขอให้ดำเนินการโดยเร็วทั้งนี้เพื่อจะได้ก่อให้เกิดผลดีแก่ฝ่ายไทย และประการที่สอง หากจะมีการเจรจาในระดับคณะกรรมการปักปันเขตแดน ในบริเวณพื้นที่ไทยลาวหรือไทยกัมพูชา ก็ขอให้ได้ดำเนินการเจรจาแก้ไขปัญหาเขตแดนให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการโต้แย้งที่จะเกิดขึ้นในโอกาสต่อไป
ท่านผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ที่ชายแดนที่บ้านร่มเกล้านะครับ ซึ่งเป็นรอยต่อของจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเลย ก็ยังคงมีการตรึงกำลังกันอยู่นะครับ แล้วก็ในวันนี้พลตรีชาติชายชุนหวันรองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยพลอากาศเอกพเนียงการตรัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะสภาผู้แทนราษฎรกว่า ยี่สิบ คนนะครับได้เดินทางไปตรวจสถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าว แล้วก็เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่กองทัพภาคที่สามเพื่อนำไปมอบแก่ทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ในเขตแนวชายแดน สำหรับสถานการณ์ล่าสุดปรากฏว่าไม่มีการปะทะระหว่างทหารไทยลาวมาเป็นเวลาสองวันแล้ว แต่ทหารลาวยังคงยึดพื้นที่มั่นบริเวณเนินหนึ่งสี่สองแปดซึ่งอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ ซึ่งทางกองทัพภาคที่สามได้ชี้แจงถึงมาตรการในการผลักดันทหารลาวให้ออกจากที่มั่นว่า จะใช้ยุทธวิธีกดดันปิดล้อมและคอยก่อกวน เพื่อให้ฝ่ายตรงกันข้ามถอนกำลังออกจากที่มั่นเอง ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่จะลดการสูญเสียกำลังของฝ่ายไทยเราได้
ที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คือเราอยากจะมาทราบความจริงว่า ก็ได้ปรากฏได้ ทางหน่วยปฏิบัติงานก็บอกว่าของเราสู้ได้แน่นอนไม่มีปัญหานะครับ ขวัญทหารก็ดีสำคัญขวัญนะครับถ้าขวัญดีเราใช้ได้ เพราะฉะนั้นเรามานี่เพื่อบำรุงขวัญเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
คิดว่าคงจะเรียบร้อยในไม่ช้าเนี่ย คงจะเรียบร้อยในไม่ ก็คงมีปัญหาเพราะว่าทางแม่ทัพเองทางผู้จัดการพลเองก็ รู้สึกไม่มีอะไรหนักใจ
ครับแล้วส่วนของความสูญเสียไม่ทราบว่าพอจะเปิดเผยได้หรือเปล่า
ผมคิดว่าในทางปฏิบัติไม่ควรเปิดเผยเพราะว่าทำให้ข้าศึกทราบ
ครับ
ว่าเขาเขาสามารถทำงานนี้ได้การสูญเสียทำให้เกิดขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดแต่ไม่มากไม่มากไม่น่าตกใจ
ครับ
การรบก็มีมันสูญเสียบ้างแต่ไม่มาก
ไม่ทราบว่าตกลงยังต้องตรึงกำลังกำลังต่อไปสำหรับที่นี่หรือเปล่า
ก็มันแล้วแต่เขาด้วยเนี่ย ถ้าเขาถอนออกไปตามที่เขารู้ว่าเขาไม่ควรจะทำมันก็เร็ว ถ้าเขายังดื้อดึงอยู่ก็ต้องใช้กำลัง ทำการรุนแรงหน่อย
ครับแล้วแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง
วันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าฝ่ายโน้นสองวันเงียบ
มันก็เจ็บปวดนะครับทรมาน เพราะไปเหยียบที่แนวยิงเขา
โดนกับระเบิดหรือยัง
กับระเบิดครับ
ครับ แล้ว ในฐานะที่เราไปรบเนี่ยไม่ทราบว่าอยากจะให้แนวหลังเขาช่วยเหลือเราอย่างไรบ้างครับ
ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ก็แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ
ครับแล้ว ในชั้นนี้คิดว่าได้รับการช่วยเหลือเพียงพอไหมครับ
เพียงพอครับรู้สึกกองทัพบกเขาช่วยเหลือดีครับ
ครับ
เขาไม่ทอดทิ้งนะครับเขาบอกจะใส่ขาอะไรอะไรให้ รักษาอะไรก็ฟรีหมดหมอเขาดูแลดีครับ ทำแผลทำอะไรให้ คอยช่วยทุกอย่างนะครับ
คิดว่ามีอะไรจะพูดถึงแนวหลังไหมครับ
ก็ ก็ไม่มีอะไรครับคิดว่าแนวหลังคงสบายใจครับ คงเราชนะแน่ครับ
สำหรับในการแก้ปัญหาชายแดนที่บ้านร่มเกล้านะครับทางกองทัพภาคที่สามก็ได้ชี้แจงว่า มีความจำเป็นที่ต้องตัดถนนจากบ้านบ่อภาคไปยังบ้านร่มเกล้าระยะทางก็สิบเก้ากิโลเมตรนะครับเพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงกำลังพลและยุทโธปกรณ์ซึ่งในเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะดำเนินการอย่างเร็วที่สุด
กรมโดยเฉพาะกรมทางหลวงมีนโยบายอยู่แล้วนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมามีนโยบายที่นี่หมายความถึงว่ามี รายการคือมี ข้อกำหนดหรือมีหัวข้อของทางความมั่นคงอยู่แล้วทุกภาคนะตั้งแต่กองทัพภาคที่หนึ่งภาคสองสามสี่มีมีอยู่หมดแล้วอยู่ที่ว่าเส้นไหนจะมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็เจียดจ่ายงบประมาณไปที่เส้นนั้นซึ่งเมื่อกี้เราเราไปดูมาแล้วอย่างของกองทัพภาคที่สามที่มาที่บ้านร่มเกล้าเนี่ยมีความสำคัญสูงก็จะรีบดำเนินการจัดงบประมาณให้โดยเร็วที่สุดการทำนี่ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าจะง่ายลำบากเพราะว่าทางมันชันแล้วก็ บางอันก็บางจุดก็ต้องตัดเชิงเขาออกเลยต่างออกเลยนี่เป็นต้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้งบประมาณมากพอสมควรนะ ถ้าหากว่าลาดยางได้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะฮะจะสามารถทำให้ทางฝ่ายทหารเนี่ยลำเลียงกำลังพลและก็อาวุธอาวุธยุทโธปกรณ์มาสนับสนุนที่บ้านร่มเกล้าได้เป็นอย่างดีซึ่งผมเองได้ดูเส้นทางเดินทางมาประมาณสองชั่วโมงนะฮะก็เห็นว่าสภาพถนนนี่แย่มากก็กลับไปก็จะต้องเรียกเจ้าที่มาดูแล้วก็อาจจะต้องเร่งรัดให้มีการดำเนินการโดยเร็วที่สุด
คราวนี้เราก็มาติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนที่บ้านร่มเกล้านะครับ ซึ่ง ขณะนี้ก็ยังมีการปะทะกันอยู่ตลอดเวลาตามที่ไทยทีวีสีช่องสามได้เสนอข่าวไปแล้ว แล้วก็ในวันนี้พลตรีนฤดลเดชประดิยุทธ์เลขานุการกองทัพบก ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงสถานการณ์ตลอดจนการดำเนินงานของกองทัพบกที่บ้านร่มเกล้าครับ
ทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เขา นำกำลังเข้ามาในแผ่นดินไทยนะครับ จากการเสริมกำลังเรื่อยก็ตามแต่เป็นเรื่องการกระทำภายในของของเขา แต่ว่าจะจะวางกำลังอย่างไรก็ตามแต่ก็วางกันนอกประเทศไทย อย่ามาวางในประเทศไทย
ทางด้านการต่อสู้นี้ก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปไหมฮะ
เอ่อกำลังพลที่อยู่บนเนินหนึ่งสี่สองแปด ก็คงจะได้รับคำสั่งให้อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่า เอ่อเราก็พยายาม ทำทุกวิถีทางโดยการตัดเส้นทางส่งกำลังลงในทางที่สะดวก นะฮะแล้วก็พยายามที่จะผลักดันขึ้นไป เขาคงอยู่ไม่ได้นานนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ ของทาง ลาวหรือทางเวียดนามซึ่งพยายามจะสร้างปัญหาขึ้นมา ให้เกิด การขัดแย้งระหว่างไทยลาว ซึ่งไทยลาวนั้นไม่มี ข้อขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น เป็นมิตรกันมาโดยตลอดนะครับ นั่นก็ เราก็ยังคงอยากจะเป็นมิตรกับลาว อยู่ต่อไป นะถ้าเผื่อมีปัญหา ในเรื่องดินแดนก็ควรจะได้เจรจากันได้พูดกันไม่ใช่เอากำลังเข้ามาในลักษณะนี้ครับ